ายจ้ะตื่นขึ้นมาสายนะคะ ขอบทุกคลิปนะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่าดัชนีต้องกินแล้วก็ทำงานไปพร้อมจากก่อนค่อยสิตอบพี่น้องค่ะค่อยสิตอบเนาะค่ะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่างานนี่บ่ได้ส่งพี่น้องเพราะว่าเราจิตื่นขึ้นมาก็มีเวลาจับโทรศัพท์แค่2ค่ะเมื่อวานนี้ก็ตามสังเกตนะพี่น้องค่ะถ้าสังเกตเบื้องถ้าช่วงไหนเขาบ่ค่อยเด่นโทรศัพท์เวลาของอาจจะลดแล้วก็อาจตาม บางครั้งก็ไปถึงบางครั้งก็ไปบ่ถึงเด้อพี่น้อง ถึงเปล่าเฮ็ดงานจ้ะคอมเมนต์อาจจะบ่ได้ตอบหลายพี่น้องเพื่อนบ่ทันพี่น้องเพื่อนๆก็อาจจะตามบ่ทันเวลานาทีค่ะถ้าสมมติว่าเราตามเพื่อนๆทันเพื่อนก็จะให้กำลังใจค่ะคือคอยตอบกันไปประมาณนี้แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าค่ะ แล้วนี่ก็สิพยายามเข้าไปเบิ่งกับพี่น้องว่าบ้านเขาเปิดบ้านอะไร อะไรนั่นมีกฎเกณฑ์ของเพิ่นบ่ก็เปิดเข้าไปเบิ่ง ในการทำงานก็สิประมาณนี้ละพี่น้องทุกคลิปนะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่าดัชนีต้องกินแล้วก็ทำงานไปพร้อมจ้ะก็มีเวลาจับโทรศัพท์แค่2ค่ะเมื่อวานนี้ก็ตามสังเกตนะพี่น้องค่ะถ้าสังเกตเบื้องถ้าช่วงไหนเขาบ่ค่อยเด่นโทรศัพท์เวลาของอาจจะลดแล้วก็อาจตามรู้สึกว่าจะช่วงนี้งานจะเยอะอยู่พี่น้องงานจะเยอะอยู่เพราะว่าการเตรียมงานบ่รู้ว่ามื้อนี้มีประชุมบ่อะไรก็บ่รู้ว่ามีประชุมบ่เนาะค่ะแต่ว่าการทำหน้าที่ของเขาคือทำความก่อนค่อยสิตอบพี่น้องค่ะค่อยสิตอบเนาะค่ะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่างานนี่บ่ได้ส่งพี่น้องเพราะว่าเราจิตื่นขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกว่าหลังจากลงไลฟ์แล้วก็ต้องเริ่มทำงานพี่น้องเริ่มทำงานเพราะว่าถ้าทีนี้ตื่นแต่เช้ามาก็เขาเปิดบ้านเลยเพราะว่าบ่ทันได้ทำงานพี่น้องบ่ทันได้งานเนาะค่ะก็เลยสิพยายามทำปรับปรุงที่ห้องใหม่ค่ะปรับปรุงตัวเองใหม่สำหรับวันนี้ค่ะเริ่มต้นเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะสิไปให้ทันพี่น้องทุกๆท่านนะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้วันนี้เช้านี้นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องค่ะพี่น้องสายจ้ะตื่นขึ้นมาสายนะคะ ขอบเพื่อนบ่ทันพี่น้องเพื่อนๆก็อาจจะตามบ่ทันเวลานาทีค่ะถ้าสมมติว่าเราตามเพื่อนๆทันเพื่อนก็จะให้กำลังใจค่ะคือคอยตอบกันไปประมาณนี้แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่ารายชื่อที่เคยจดไว้นะพี่น้องแล้วก็จะจดไว้ในแต่ละเหลี่ยมแต่ละมือค่ะแต่ว่าตัวก่อนใส่เป็นนั้น เป็นแผ่นนะพี่น้องค่ะ เลยใส่ความจำรายชื่อที่เคยจดไว้นะพี่น้องแล้วก็จะจดไว้ในแต่ละเหลี่ยมแต่ละมือค่ะแต่ว่าตัวก่อนใส่เป็นนั้น เป็นแผ่นนะพี่น้องค่ะ เลยใส่ความจำกินไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ กระจิบเอาบ่หลายดอกพี่น้องจิบไปเรื่อยๆจ้ะ อาจจะเห็นทุกคลิปค่ะพี่น้องสำหรับกาแฟเพราะว่ารู้สึกว่าหลังจากลงไลฟ์แล้วก็ต้องเริ่มทำงานพี่น้องเริ่มทำงานเพราะว่าถ้าทีนี้ตื่นแต่เช้ามากะขับเปิดบ้านเลยเพราะว่าบ่ทันได้ทำงานพี่น้องภายในงานเนาะค่ะสะอาดไปพี่น้องตื่นขึ้นมาทำความสะอาดคือทำทุกมื้อแล้วเนาะค่ะ ก็เริ่มแล้วค่ะพี่น้องเก็บของเก็บยังค่ะจากไหนจากเขาเปิดบ้านทักทายพี่น้องก็จะเป็นมีกินไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ กระจิบเอาบ่หลายดอกพี่น้องจิบไปเรื่อยๆจ้ะ อาจจะเห็นทุกคลิปค่ะพี่น้องสำหรับกาแฟก็กินตั้งแต่ค่ะเปิดบ้านจนป่านนี้ยังไม่ได้หมดหรอกค่ะพี่น้อง จิบไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะกาแฟจะอาจจะรายชื่อที่เคยจดไว้นะพี่น้องแล้วก็จะจดไว้ในแต่ละเหลี่ยมแต่ละมือค่ะแต่ว่าตัวก่อนใส่เป็นนั้น เป็นแผ่นนะพี่น้องค่ะ เลยใส่ความจำรายชื่อที่เคยจดไว้นะพี่น้องแล้วก็จะจดไว้ในแต่ละเหลี่ยมแต่ละมือค่ะแต่ว่าตัวก่อนใส่เป็นนั้น เป็นแผ่นนะพี่น้องค่ะ เลยใส่ความใจเพราะอยากรักษาระดับ เวลานาทีบ่ให้มันลดพี่น้องค่ะ เหมือนกับว่าช่วงนี้บ่รู้ว่าเหตุผลหนึ่งก็อาจจะมีภารกิจเขาบ่ได้เล่นบ่ค่อยได้เพราะอยากรักษาระดับ เวลานาทีบ่ให้มันลดพี่น้องค่ะ เหมือนกับว่าช่วงนี้บ่รู้ว่าเหตุผลหนึ่งก็อาจจะมีภารกิจเขาบ่ได้เล่นบ่ค่อยได้สะอาดไปพี่น้องตื่นขึ้นมาทำความสะอาดคือทำทุกมื้อแล้วเนาะค่ะ ก็เริ่มแล้วค่ะพี่น้องเก็บของเก็บยังค่ะจากไหนจากเขาเปิดบ้านทักทายพี่น้องก็จะเป็นมีขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเป็นกำลังใจดีๆให้กันไปนะคะ เริ่มทำงานนะพี่น้องสิเริ่มทำงานแล้วเนาะค่ะเพราะว่างานเขาก็สะอาดไปพี่น้องตื่นขึ้นมาทำความสะอาดคือทำทุกมื้อแล้วเนาะค่ะ ก็เริ่มแล้วค่ะพี่น้องเก็บของเก็บยังค่ะจากไหนจากเขาเปิดบ้านทักทายพี่น้องก็จะเป็นมีเพราะว่ารู้สึกว่าหลังจากลงไลฟ์แล้วก็ต้องเริ่มทำงานพี่น้องเริ่มทำงานเพราะว่าถ้าทีนี้ตื่นแต่เช้ามากะเขาเปิดบ้านเลยเพราะว่าบ่ทันได้ทำงานพี่น้องภายในงานเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สายจะตื่นขึ้นมาสายนะคะ ขอบคุณมีเวลาจับโทรศัพท์แค่2ค่ะเมื่อวานนี้ก็ตามสังเกตนะพี่น้องค่ะถ้าสังเกตเบื้องถ้าช่วงไหนเขาบอกให้เด่นโทรศัพท์เวลาของอาจจะลดแล้วก็อาจตามเขามีเวลาจับโทรศัพท์แค่2ค่ะเมื่อวานนี้ก็ตามสังเกตนะพี่น้องค่ะถ้าสังเกตเบื้องถ้าช่วงไหนเขาบอกให้เด่นโทรศัพท์เวลาของอาจจะลดแล้วก็อาจตามกาแฟก็กินตั้งแต่ค่ะเปิดบ้านจนป่านนี้ยังไม่ได้หมดหรอกค่ะพี่น้อง จิบไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะกาแฟจะอาจ บางครั้งก็ไปถึงบางครั้งก็ไปบ่ถึงเด้อพี่น้อง ถึงฟ้าวเฮ็ดงานจ้ะคอมเมนต์อาจจะบ่ได้ตอบหลายพี่น้องค่ะ แล้วนี่ก็สิพยายามเข้าไปเบิ่งกับพี่น้องว่าบ้านเขาเปิดบ้านอะไร ไรนั่น มีกฎเกณฑ์ของเพิ่นบ่ก็เปิดเข้าไปเบิ่งค่ะก็เลยสิพยายามทำปรับปรุงที่ห้องใหม่ค่ะปรับปรุงตัวเองใหม่นะสำหรับวันนี้ค่ะเริ่มต้นเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะสิไปให้ทันพี่น้องทุกๆท่านนะจ๊ะ ทุกคลิปนะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่าราชินีต้องกินแล้วก็ทำงานไปพร้อมจ้ะขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเป็นกำลังใจดีๆให้กันไปนะคะ เริ่มทำงานนะพี่น้องอาจจะเริ่มทำงานแล้วเนาะค่ะเพราะว่างานเขาก็เด่นโทรศัพท์เนาะค่ะเพราะว่า เสาร์อาทิตย์กับเรียนงานหลายพี่น้องกันเนาะค่ะทุกคลิปนะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่าราชินีต้องกินแล้วก็ทำงานไปพร้อมจ้ะเพราะว่ารู้สึกว่าหลังจากลงไลฟ์แล้วก็ต้องเริ่มทำงานพี่น้องเริ่มทำงานเพราะว่าราชินีตื่นแต่เช้ามาก็เขาเปิดบ้านเลยเพราะว่าบ่ทันได้ทำงานพี่น้องภายในงานเนาะค่ะจำตัวนี้จดเอา จำเอาเนาะค่ะจำเอาแต่ละมื้อแต่ละวันค่ะ สายจ้ะตื่นขึ้นมาสายนะคะ ขอบหลายดอก คลิปกับบ่ใครปังเนาะช่วงนี้เวลาหน้าที่ก็รู้สึกว่าจะ ลดลงแน่หน่อยนึง ก็เลยสิพยายามบ่รู้ว่าจะแก้ปัญหารู้สึกว่าจะช่วงนี้งานจะเยอะอยู่พี่น้องงานจะเยอะอยู่เพราะว่าการเตรียมงานบ่รู้ว่ามื้อนี้มีประชุมบ่อะไรก็บ่รู้ว่ามีประชุมบ่เนาะค่ะแต่ว่าการทำหน้าที่ของเขาคือทำความเพราะว่ารู้สึกว่าหลังจากลงไลฟ์แล้วก็ต้องเริ่มทำงานพี่น้องเริ่มทำงานเพราะว่าราชินีตื่นแต่เช้ามาก็เขาเปิดบ้านเลยเพราะว่าบ่ทันได้ทำงานพี่น้องภายในงานเนาะค่ะกาแฟก็กินตั้งแต่ค่ะเปิดบ้านจนป่านนี้ยังไม่ได้หมดหรอกค่ะพี่น้อง คิดไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะกาแฟจะ รายชื่อที่เคยจดไว้นะพี่น้องแล้วก็จะจดไว้ในแต่ละเหลี่ยมแต่ละมือค่ะแต่ว่าตัวก่อนใส่เป็นนั้น เป็นแผ่นนะพี่น้องค่ะ ได้ใส่ความจำหลังจากลงไล่แล้วพี่น้องนะที่ก็สิเริ่มมาค่ะ มาหาอะไรครับพี่น้องอะไร ตอบเนาะค่ะตอบคอมเมนต์ว่าจำตัวนี้จดเอา จำเอาเนาะค่ะจำเอาแต่ละมือแต่ละวันค่ะ เด่นโทรศัพท์เนาะค่ะเพราะว่า เสาร์อาทิตย์กับเรียนงานหลายพี่น้องกันเนาะค่ะสะอาดไปพี่น้องตื่นขึ้นมาทำความสะอาดคือทำทุกมือแล้วเนาะค่ะ ก็เริ่มแล้วค่ะพี่น้องเก็บของเก็บยังค่ะจากไหนจากเขาเปิดบ้านทักทายพี่น้องก็สิเป็นมีรู้สึกว่าจะช่วงนี้งานจะเยอะอยู่พี่น้องงานจะเยอะอยู่เพราะว่าการเตรียมงานบ่รู้ว่ามื้อนี้มีประชุมบ่อะไรก็บ่รู้ว่ามีประชุมบ่เนาะค่ะแต่ว่าการทำหน้าที่ของเขาคือทำความกินไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะ กระจิบเอาบ่หลายดอกพี่น้องจิบไปเรื่อยๆจ้ะ อาจจะเห็นทุกคลิปค่ะพี่น้องสำหรับกาแฟสะอาดไปพี่น้องตื่นขึ้นมาทำความสะอาดคือทำทุกมื้อแล้วเนาะค่ะ ก็เริ่มแล้วค่ะพี่น้องเก็บของเก็บยังค่ะจากไหนจากเขาเปิดบ้านทักทายพี่น้องก็สิเป็นมีไอเพราะอยากรักษาระดับ เวลานาทีบ่ให้มันลดพี่น้องค่ะ เหมือนกับว่าช่วงนี้บ่รู้ว่าเหตุผลหนึ่งก็อาจจะมีภารกิจเขาบ่ได้เล่นบ่ค่อยได้เพราะว่ารู้สึกว่าหลังจากลงไลฟ์แล้วก็ต้องเริ่มทำงานพี่น้องเริ่มทำงานเพราะว่าถ้าทีนี้ตื่นแต่เช้ามาก็เขาเปิดบ้านเลยเพราะว่าบ่ทันได้ทำงานพี่น้องบ่ทันได้งานเนาะค่ะ ในการทำงานก็สิประมาณนี้นะพี่น้องจำตัวนี้จดเอา จำเอาเนาะค่ะจำเอา แต่ละมื้อแต่ละวันค่ะ รายชื่อที่เคยจดไว้นะพี่น้องแล้วก็จะจดไว้ในแต่ละเหลี่ยมแต่ละมือค่ะแต่ว่าตัวก่อนใส่เป็นนั้นเป็นแผ่นนะพี่น้องค่ะ เลยใส่ความจำ ในการทำงานก็สิประมาณนี้นะพี่น้องรายชื่อที่เคยจดไว้นะพี่น้องแล้วก็จะจดไว้ในแต่ละเหลี่ยมแต่ละมือค่ะแต่ว่าตัวก่อนใส่เป็นนั้น เป็นแผ่นนะพี่น้องค่ะ เลยใส่ความจำมีเวลาจับโทรศัพท์แค่สองค่ะเมื่อวานนี้ก็ตามสังเกตนะพี่น้องค่ะ